สวัสดีค่ะ ยายตาพัทยาพากินพาเที่ยวจ้า วันนี้ยายตามาไหว้พระวัดหลวงพ่อโสธรจ้า เลยแวะมากินข้าวร้านอาหารเรือนร่มไทรข้างแม่น้ำบางปะกงค่ะ เบิ่งวิวค่ะ เบิ่งวิว วิวแม่น้ำบางปะกงค่ะ น้ำหลายหลาย น้ำขึ้น อันคือตัวเมืองอันฉะเชิงเทราจ้า วัดหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่ยายตานั่งกินก็อยู่เรือนอาหารยื่นออกมาในทะเลเนาะค่ะ โอ้ย ในแม่น้ำบางปะกงจ้ะ นั่นเป็นป่าจาก ต้นจากค่ะ ไกลๆ ปลา นี่ค่ะ มีอาหารปลา ให้อาหารปลาไปก็อยากกินไป มีแต่ปลากดตัวงามๆค่ะ แล้วตัวใหญ่ๆ กินกับขนมปังพุ้นน่ะ <laughs> ให้แล้วก็อั้นกินพร้อม อุ้ย วิวงามค่ะ วิวงามหลาย เย็นสบาย วัดหลวงพ่อโสธร ยายมาแก้บนจ้า แก้บนที่ขายบ้านได้นั่นแหละครับ คืออันพี่สาว ขายบ้านได้ก็เลยมาแก้บน บนเพิ่นไว้เป็นปีแล้วล่ะ เลยค่ะ วิวงาม สวยงามค่ะ ร้านอาหารเรือนร่มไทรยายก็เคยมากินสามสี่เทื่อนี่แหละค่ะ อาหารขึ้นชื่อเพิ่นคือกุ้งแม่น้ำเผา เดี๋ยวยายสิเบิ่งกุ้งแม่น้ำเผาเลยค่ะ น่ากินส่ำใด ยายก็สั่งบ่หลายดอกจ้า ไปเบิ่งอาหารกันจ้า ว่าน่ากินส่ำใดจ้า เนี่ยจ้า เรือนต้นไทร เรือนต้นไทร ต้นไทรใหญ่เอกลักษณ์ของเพิ่น ก่อนวิบวับมาเนาะค่ะ คนหลาย ต้องจองโต๊ะเลยค่ะนี่ อันนี้ก็เงียบๆจักหน่อย เงียบจักหน่อยจ้ะ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศ คนก็บ่ทันได้หลาย มันเป็นตอนบ่าย 2 บ่าย 3 นี่แหละค่ะ มีสี่ห้าโต๊ะ ยายก็บ่ได้ถ่าย เกรงใจเพิ่น สวยงาม วิวสวยงามจ้ะ กุ้งเผา กุ้งแม่น้ำเผาจ้า นี่คือเป็นนางเอกพระเอกของร้านเรือนร่มไทรเลยเด้อค่ะ ว่าไผมานี่ก็ต้องสั่ง แต่ว่าราคาก็สูงจักหน่อยเนี่ยค่ะ จานนี้ 1,400 เลยเด้อเนี่ย แต่ว่าบ่ผิดหวังจ้ะ แซ่บ สดหวาน อร่อยที่สุด มา ไผสิมาต้องเก็บเงินมาไว้เลยนี่ เก็บเงินมาไว้แต่กินกุ้งแม่น้ำเผา เพิ่นสิมีไซส์เดียวจ้ะ ราคาเดียว คือถ้าใครจะกินกุ้งเผาคือราคานี่ราคาเดียวเลย เบิ่งค่ะ แซ่บก็แซ่บ เบิ่งใกล้หมดแล้ว แต่ว่ากุ้งมาทีหลัง มากันสี่ห้าคนจ้ะ ยายเบิ่งแซ่บ น้ำพริกเพิ่นสุดยอดจ้ะ กุ้งแม่น้ำเผา กินริมแพ เรือนต้นไทรแม่น้ำข้างแม่น้ำบางปะกงจ้ะ สวยงามมากจ้ะ เบิ่งนะคะ เป็นตาแซ่บบ่ เปิดเพลงไทยๆจ้ะ ไทยโบราณ เพราะร้านนี้เพิ่นตั้งมาโดนค่ะ เช็คเบิ่งได้เด้อค่ะ เรือนต้นไทร ริมแม่น้ำบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราจ้า เดี๋ยวยายขอตัวกินข้าวกันเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ